มีอะไรที่จะ มีส่วนช่วยเหลือ ที่จะแก้ปัญหา ก็ยินดีเพราะว่า ก็เป็นปัญหาของชาติซึ่ง เรื่อง โรคระบาดนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของใครแล้วก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีหน้าที่ ที่จะ ดูแลแก้ไข ให้ ดีที่สุด อย่าแก้ไขให้เป็นส่วน
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่คณะผู้บริหาร กระทรวงสาธารณสุขและผู้เกี่ยวข้อง ในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงาน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และมาตรการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล แสดงถึงความห่วงใยประชาชนชาวไทย ที่ต้องเผชิญการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่นี้ ที่ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศและทั่วโลกอันส่งผลกระทบต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตของประชาชน ท่ามกลางความหวาดกลัวการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของประชาชน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองการไกล โดยทรงเล็งเห็นความสำคัญของเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นต่อการช่วยชีวิตผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องช่วยหายใจ และเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ แก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ พร้อมกับพระราชทานพระราชทรัพย์ให้ เอส ซี จี สร้างห้องตรวจหาเชื้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาล ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ เป็นการป้องกันและเสริมความพร้อมรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้ทันสถานการณ์ ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีวัคซีนหรือยารักษาเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพร่างกายของประชาชน ตลอดจนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการให้บริการทางการแพทย์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย ทำให้การค้นหาผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างรวดเร็ว และเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างมีความปลอดภัย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ประชาชนส่วนหนึ่งประสบความยากลำบากในการดำรงชีพ เนื่องจากสถานประกอบการปิดหรือหยุดดำเนินการ ทำให้มีรายได้ลดลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถุงพระราชทาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชน ให้สามารถต่อสู้เพื่อผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้โดยมีจิตอาสาพระราชทานเป็นผู้เชิญถุงพระราชทานไปมอบให้ประชาชนถึงที่พัก อันเป็นการสนองพระราชดำริในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยยอมเสียสละเวลา แรงกายแรงใจ และสติปัญญาในการทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เพื่อให้ประชาชนร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้แก่ประชาชน ตลอดจนเพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุขและประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน อีกทั้งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเพื่อฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจัดตั้งศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขนเป็นแหล่งเรียนรู้ภาคปฏิบัติเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่และฝึกแก้ไขปัญหายามเกิดสาธารณภัยสำหรับข้าราชบริพารและครอบครัวรวมทั้งจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ซึ่งจะเปิดให้ประชาชนและนักเรียนผู้สนใจเข้ารับการศึกษาอบรม ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา Love Camp Leadership Oneness Volunteer Expert หลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่หนึ่งระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่เยาวชนในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสาที่เข้าร่วมโครงการในปีนี้ซึ่งมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทอดพระเนตรการฝึกปฏิบัติและดูงานศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขนของเยาวชนในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสาณศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขนพร้อมทั้งมีพระราชปฏิสันถารอย่างเป็นกันเองในโอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่เยาวชนในโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสาที่ได้ขอพระราชทานคำสั่งสอนและแนวทางการปฏิบัติตน
ของตัวอย่างหลักสูตรจิตอาสานี่ก็คือของตัวอย่าง แล้วก็ของตัวอย่างที่เราได้รับเชื้อไปเนี่ย เราก็ไป ศึกษาไปปฏิบัติต่อ คือไปเป็นพลเมืองที่ดี ที่จะต้องนึกถึงส่วนรวมช่วยส่วนรวม แล้วก็ทางเราก็พร้อมที่จะ สนับสนุน พวกเราออกไปเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยแยกย้ายกลับไปบ้านก็ต้องไปเป็นกำลังให้กับพี่น้องครอบครัวและ ไปเป็นเชื้อที่ดีของประเทศชาติ เพราะอย่างที่บอกไงเราก็อยากได้บ้านที่อบอุ่นอยากได้บ้านที่สวยไม่อยากได้บ้านที่รั่วไม่อยากได้บ้านที่มันผุพังก็เราอะคือบ้าน ครอบสมาชิกครอบครัวในบ้านคือครอบครัวในประเทศเราคือบ้านบ้านเราจะดีก็อยู่ที่พวกเราเนี่ยแหละ อะไรดีไม่ดีไปคิดเอาเองอะไรที่ทำให้บ้านพังอะไรที่ทำให้มันชั่วร้ายก็ไม่ต้องไปทำทำในสิ่งที่ดี ความชั่วร้ายก็หายไปเอง